วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวไมค์ Saramonic รุ่น SR MV 7000 นะฮะ มันคือไมค์ที่รับเสียงได้ดี มันไม่ใช่เป็นไมค์ที่ใช้เสียบเข้ากับกล้องนะฮะ มันเป็นไมค์ที่ใช้เสียบเข้ากับคอม อาจจะเป็นแบบ USB แต่ว่าเขาก็มีสายหลายแบบนะฮะให้เรามา แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะ test ในลักษณะของไมค์ที่ใช้ในการทำพอดแคสต์ร้องเพลง หรือว่าใช้ในการประชุมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มสเปคกันก่อนเลย ก็คือไมค์ตัวนี้มันมีความพิเศษตรงที่มันสามารถปรับรูปแบบการรับเสียงได้ 4 รูปแบบด้วยกัน แบบแรกก็คือเป็นแบบสเตอริโอ แบบที่ 2 ก็คือเป็นแบบ omnidirectional แบบที่ 3 ก็คือเป็นแบบ cardioid และแบบที่ 4 ก็คือเป็นแบบ bidirectional นะฮะ มันทำได้ 4 รูปแบบเนี่ย มันคืออะไร อธิบายง่ายๆเลยก็คือในการทำงานของเราเนี่ย งานหลาย ๆ แบบเนี่ยต้องการรูปแบบการรับเสียงที่แตกต่างกันนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมา test กันดูนะฮะว่าไอ้รูปแบบการรับเสียงทั้ง 4 แบบเนี่ยมันใช้กับงานอะไร และมันให้ผลเป็นแบบไหน เรามาเรื่องของสเปคถัดไปก่อนดีกว่า ก็คือตัวนี้รับเสียงได้กี่เฮิร์ตซ์ไมค์ตัวนี้รับเสียงได้ 20 ถึง 20,000 เฮิร์ตซ์นะครับ อันนี้ก็คือช่วงของมันในการรับเสียง ด้านล่างนะครับ มันจะมีช่องเสียบหูฟัง เพราะว่าไมค์ตัวนี้มันสามารถจะเป็น sound card ได้ ก็คือเวลาที่เราเสียบเข้ากับคอม เราสามารถจะสั่งให้เสียงเนี่ยมาออกที่ไมค์ตัวนี้ แล้วก็ออกจากหูฟัง แต่ทีนี้มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่มันทำไม่ได้ก็คือ การฟังเสียงของเราในขณะที่เรา record มันไม่สามารถจะทำแบบนั้นได้นะฮะ แต่มันจะฟังเสียงของเราได้ก็ต่อเมื่อเราไปเซตใน Windows บอกว่าให้ฟังเสียงไมค์ไปด้วย แต่ว่าผม test แล้ว ปรากฏว่าเสียงมันจะ delay นิดนึง เพราะงั้นมันจะรู้สึกเลยว่าเวลาเราพูดไปแล้วอะเสียงมัน delay หน่อย มันจะแบบรบกวนมาก ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยเท่ากับใช้ไม่ได้นะ เพราะงั้นผมก็เลยบอกได้ว่าช่องเสียบหูฟังที่มีมาให้เนี่ยใช้สำหรับการเป็น sound card เพื่อฟังเสียง Playback ในตัว PC ของเราเท่านั้น เอางี้เลยง่ายๆ ตรงๆ ถ้าใครคิดว่าจะร้องเพลงแล้วได้ยินเสียงตัวเองไปด้วย ตัวนี้ทำไม่ได้แบบนั้นนะ โอเค ตัวนี้จบไป ต่อมามาดูปุ่มต่างๆ ที่ตัวไมค์ตัวนี้กัน อย่างแรกนะครับ ก่อนที่จะไปถึงปุ่มต่างๆ คือตัวนี้เขามี windshield มาให้ด้วยสำหรับคนที่เป็นสายร้องเพลงนะฮะ ก็ติดไอ้ windshield ตัวนี้เข้าไปนะครับ ป้องกันเสียงปุ๊บพับปุ๊บพับอะไรเงี้ย เวลาที่เราพ่นลมออกมาแรงๆนะครับ ตัว windshield ก็จัดการได้นะ ตัวนี้เอาลงเอาขึ้นได้นะครับ ถอดออกได้ไม่มีปัญหา ถัดมามาดูปุ่มตรงไมค์ดีกว่า ปุ่มแรกปุ่ม mute นะฮะ ถ้ากดแล้วจะเป็นอย่างนี้ มีสีแดงขึ้น เอาออกก็จะไม่มีไฟ ปุ่มถัดไปก็คือปุ่ม volume นะครับ ปรับเร่งความดังของหูฟังนะ ไม่ใช่ความดังของการรับเสียงไมค์นะ อันนี้เป็นความดังของหูฟังนะ ปุ่ม volume นะครับ อยู่นี่นะ หมุนเอา ปุ่มถัดไปนะครับ ก็คือปุ่มเร่งเสียงตัวนี้นะฮะ เริ่มต้นจาก0เดซิเบลนะ เร่งเร่งเร่งขึ้นมาตรงนี้ได้ แล้วกลับมาที่ 0 ปุ่มถัดไปก็คือปุ่ม low cut นะครับ อันนี้รู้กันอยู่แล้ว low cut filter นะ ปุ่มนี้ถ้ากดมันก็จะมีไฟเขียวขึ้น กดอีกทีก็เอาออก และปุ่มสุดท้ายตัวนี้นะฮะ ก็คือ ปุ่มปรับ pattern การรับเสียงนะครับ อย่างที่บอกว่ามันสามารถรับเสียงได้ 4 แบบนะครับ ก็คือมากดปุ่มอันนี้เลื่อนไปตามแบบที่เราต้องการนะครับนะประมาณนี้ตามนั้นเลย ส่วนด้านล่างอันแรกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นพอร์ต USB-C นะครับ ที่เสียบสายตัวนี้เข้าไปแล้วก็เสียบ USB เข้าคอมนะฮะเสียบเข้าไปอย่างนี้ปึ๊ก พอร์ตถัดมาก็คือเป็นพอร์ตหูฟังเป็นแจ็ค 3.5 แล้วก็พอร์ตสุดท้ายก็คือเป็นพอร์ต XLR นะครับ ตามนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ อันนี้ก็คือพอร์ตทั้งหมด แล้วก็เทคนิคในการใช้ไมค์นะฮะเขาให้พูดห่างจากไมค์เนี่ยอยู่ที่ 20 เซน ต่อไปเราจะมา test เรื่องของการรับเสียงในแบบต่างๆนะครับ ว่ามันจะให้ลักษณะออกมาเป็นอย่างไรไปดูกัน โอเคครับ ตอนนี้ test อัดเสียง ด้วยโหมด cardioid นะฮะ ก็จะได้เสียงออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ก็เสียงที่ได้นะครับ ตอนนี้ก็คือดูจากคอมก็ไม่ให้มัน peak นะครับ ให้มันอยู่ในระดับที่เรียกว่าประมาณหนึ่งนะฮะ ก็ยังอยู่ในจุดที่เป็นสีเหลืองนะครับ นี่คือห่าง 20 เซนเป็นการรับเสียงแบบ cardioid นะฮะ โอเค ตามนั้นครับ ตอนนี้นะครับเราก็ใช้การอัดเสียงแบบ bidirectional นะฮะ ลักษณะการรับเสียงของ bidirectional ก็คือมันจะรับเสียงสองข้างครับ ก็คือระหว่างตรงข้ามกันนะฮะ ก็คือผมฝั่งนี้ แล้วก็ทางคุณเจสซี่นะฮะ ก็คือฝั่งนั้น เดี๋ยวเราจะมาลองทำแค่พอดแคสต์ในการพูดคุยกันนะฮะ เพื่อจะได้รับเสียงกันสองฝั่งนะ เริ่มต้นเลยฮะ เราจะมาคุยกับคุณเจสซี่ในเรื่องของกล้องโซนี่นะครับ คุณเจสซี่มีความเห็นยังไงกับเทคโนโลยีกล้องโซนี่ในตอนนี้นะฮะ
คิดว่ากล้องโซนี่มันดีมากเลยค่ะใช้ดีแล้วก็เห็นมีเพื่อนๆอะไรอย่างนั้นก็ค่อยๆย้ายมาใช้โซนี่มากขึ้นค่ะ
ครับ เป็นสิ่งที่ดีนะฮะ แล้วตอนนี้ Sony ออก A7C นะครับ คุณเจสซี่สนใจ A7C ไหมครับ
สนใจแต่ว่าตอนนี้ก็คงใช้กล้องเดิมไปก่อนค่ะเพราะว่ามันแพง
คุณเจสซี่ใช้กล้องอะไรอยู่ฮะตอนนี้
ตอนนี้ใช้ A73 ค่ะ
ตามนั้นครับ อันนี้คือการรับเสียงแบบ bidirectional นะฮะสำหรับการสัมภาษณ์การคุยกันแบบฝั่งตรงข้ามนะฮะ ก็จะได้ยินเสียงแบบนี้นะครับ โอเคครับ โอเค ต่อไปจะเป็นการรับเสียงแบบสเตอริโอนะฮะ ลักษณะการรับเสียงมันก็จะออกมาเป็น2ข้างนะครับ ก็คือฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้คุณเจสซี่ก็จะมาอยู่ทางด้านขวาของผมนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ test กันดูนะฮะว่าลักษณะการรับเสียงแบบสเตอริโอเป็นอย่างไร เรามาสนทนากันต่อนะครับคุณเจสซี่
ได้ค่ะ
ในเรื่องของเทคโนโลยีกล้องโซนี่ที่คุณเจสซี่ให้ความสนใจแต่ว่ายังไม่ซื้อนะครับ เมื่อไหร่จะซื้อ
ขอเก็บเงินให้ได้ก่อนค่ะ
โอเค เพราะงั้นหัวข้อในวันนี้เราไม่ได้คุยเรื่องกล้องเลยนะฮะ เราจะมาคุยเรื่องของการเก็บเงิน
วิธีเก็บเงินวิธีหาเงินยังไงให้ซื้อกล้องโซนี่ได้ค่ะ
ครับ คุณเจสซี่มีความเห็นยังไงครับ
มีความเห็นว่าต้องเป็นคนที่ขยันมากเลยค่ะ
ในการที่จะเก็บเงิน
ใช่ค่ะเพื่อที่จะซื้อกล้องโซนี่
นะครับ แค่นั้นพอใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คือขยันพอแล้ว
ใช่ค่ะต้องขยัน
ขยันหาเงิน
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วใช้เงินล่ะครับ
ก็ขยันใช้เงินได้เหมือนกันค่ะ11 11นี้เจนซี่ก็เพิ่งขยันใช้เงินตอนนี้ก็อยู่ในช่วงขยันเก็บเงินค่ะ
อ๋อ ครับผมยินดีด้วยครับ และนั่นก็คือเสียงสเตอริโอนะครับ โอเคครับ ต่อไปจะเป็นการ test แบบ omnidirectional นะฮะ ก็คือสำหรับการประชุม มันก็จะเก็บเสียงรอบทิศทางนะฮะ แต่ว่าพอมี people มากขึ้นนะครับ ก็มีความรู้สึกว่าเราไม่ได้project เสียง คือเราไม่ได้เข้าใกล้มาก เสียงตอนนี้มันจะอยู่ที่ระดับเขียว เหลืองนิดเดียว น้อยประมาณหนึ่งเลย ผมก็จะขอเพิ่มตัวนี้นะฮะ บวกเดซิเบลเพิ่มไปนะฮะ เพื่อให้เสียงมันอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ peak 20 มากไปขอบวก 10 พอนะครับ ตอนนี้บวก 10 เข้าไปเสียงอยู่ในเกณฑ์สีเขียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองประชุมกันนะฮะ สวัสดีครับหัวหน้าฝ่ายการตลาดนะครับ วันนี้เราจะมาประชุมเรื่องยอดขาย
อ๋อค่ะ
กันนะครับในช่วงไตรมาสสุดท้ายนะฮะ ช่วงโควิดตอนนี้บริษัทเราเนี่ยมียอดขายเป็นไงฮะเรียนเชิญคุณหัวหน้าฝ่ายการตลาดนะฮะ present หน่อยครับ
ช่วงนี้ช่วงโควิดก็การตลาดไม่ค่อยดีอะค่ะก็จะเห็นได้ว่ามีการค้าขายได้น้อยลงค่ะ
โอเค การตลาดบอกค้าขายน้อย ทีนี้ทางบัญชีมีความเห็นว่าไงฮะ
ปิดบริษัทเถอะค่ะ
เฮ้ย คุณเป็นบัญชี คุณอย่าเพิ่งตัดสินใจอ่ะ
โอเคโอเค
ทางบัญชีมีความเห็นว่าไงฮะ
ค่ะจากยอดขายวันที่แคมเปญ11.11ที่ผ่านมา รู้สึกว่าผลตอบรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะเพราะว่ามี แคมเปญทุกเดือนเลย
อ่ะ โอเค บัญชี อ่ะ ของคุณนี่แผนกอะไรครับ
เป็นเจ้าของบริษัทค่ะ
เป็นเจ้าของ อ่ะ ประธานครับ ท่านประธานออกความเห็นนะฮะ
เราควรจะจัดแคมเปญน้อยลงเพราะว่าถ้าเราจัดทุกเดือนคนเขาอาจจะคุ้นเคยแบบอ๋อเดี๋ยวทุกเดือนก็มีเดือนนี้ไม่ได้เดือนหน้าซื้อก็ได้เราก็ควรจะลดให้เหลือแค่วันเดียวในทั้งปีคนจะได้มาซื้อเยอะๆค่ะ
ก็คือวันเดียวขายได้ทั้งปี ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ประธานคิดอย่างนี้ การตลาดพอใจไหมฮะ
ตามใจท่านหัวหน้าค่ะ
ตามใจท่านหัวหน้า โอเค ครับ ปีหนึ่งขายทีเดียวครับ
ใช่ค่ะแล้วเราก็จะเอาดาราดังๆมาโฆษณาค่ะ
ครับ ทีเดียวเลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
โอเคครับ โชคดีนะฮะ ที่อันนี้เป็นเพียงแค่การ test ประชุมนะครับ ที่มันไม่ใช่เป็นเรื่องจริงนะครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ เราจะปิดบริษัทกันเดี๋ยวนี้ครับ สวัสดีครับ
ปิดการประชุมเลย
ครับ ปิดไปมีการประชุมครับ โอเคครับ เมื่อกี้ผมก็ test ไมค์ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะว่าแต่ละโหมดมันให้เสียงเป็นแบบไหนนะฮะ มีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกก็คือเขาแถมสายอะไรให้บ้าง อย่างแรกก็คือตัว USB-C ที่เสียบเข้าตรงไมค์นะฮะแล้วออกมาเป็น USB ธรรมดานะครับเสียบเข้าคอม อีกสายหนึ่งที่เขาแถมมาให้ก็คือ USB-C ไปสู่ USB-C นะครับก็คือเสียบเข้าไอตัวไมค์ตัวนี้แล้วก็อีกช่องหนึ่งเป็น USB-C แล้วก็อีกสายหนึ่งนะครับก็คือเป็น XLR นะครับตัวนี้นะฮะ XLR เสียบเข้าหลังไมค์แล้วก็เป็น XLR นะครับ ไปเสียบเข้าลำโพงมั้งอะไรสักอย่างเนี่ย ตัวนี้ผมไม่ได้เล่นผมก็ไม่รู้ แต่เอาเป็นว่าเขาแถมมาแบบนี้นะ อันนี้เป็นข้อมูล information นะฮะ สายแถมทั้งหมด 3 สายตามนี้ ถัดมานะครับ จะเป็นเรื่องของการลงงานจริงกันแล้วนะฮะ จะใช้วิธีแบบนี้นะฮะ ก็คือตั้งไมค์นะครับ แล้วให้ยืนร้องเพลง แล้วก็เดี๋ยวจะถ่าย MV นะครับ แล้วเอาเสียงร้องเนี่ยมาทับไมค์ตัวนี้มันจะมีช่องข้างใต้เนี่ย มันจะเป็นช่องเกลียวใหญ่ๆ ตรงนี้นะฮะ แต่ว่าพอดีว่าผมหาไอ้ตัวเสียบเกลียวแบบนี้เพื่อจะมาต่อเป็นขาไม่ได้ ผมก็เลยใช้วิธีบ้านๆนิดนึงนะฮะ ก็คือจะขออนุญาตตั้งบางสิ่งบนโต๊ะนะครับ เพื่อให้ได้ความสูง แล้วก็ให้น้องเขาร้องนะครับ ซึ่งคนที่จะมาร้องนะก็จะมีน้องเจสซี่นะฮะเจ้าเดิม แล้วก็น้องสาวของคุณเจสซี่ชื่อน้องมีมี่นะฮะ พี่น้องนะครับมาช่วยกันร้องนะฮะวันนี้ก็อาจจะร้องกันหลายเพลง เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะฮะว่าผมใช้วิธีไหนนะฮะอย่างแรกนะครับ เก้าอี้ครับ แล้วก็เอาไมค์นะฮะตั้งตรงนี้นะครับ ผมก็ใช้วิธีตั้งไมค์นะครับ บนเก้าอี้แบบนี้เอาแบบง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ พอดีไม่รู้จะหาไอ้ตัวเกลียวใหญ่ตรงนี้จากไหนนะ ก็เลยใช้วิธีบ้านๆแบบนี้ เดี๋ยวเวลาร้องเพลงก็จะห่างจากไอ้ตัวไมค์เนี่ย 20 เซนนะครับ แล้วให้เขาร้องเพลงไปแบบนี้นะฮะ โอเค หลังจากที่มาวัดความสูงแล้วนะฮะ รู้สึกว่าการใช้เก้าอี้เนี่ยจะสูงเกินไป ก็เดี๋ยวเปลี่ยนครับมาใช้กล่องแทน ใช้กล่องนี้แล้วกันนะฮะ กล่อง Saramonic ที่ เตี้ยไป
นั่งก็ได้นะคะ
เดี๋ยวนะครับ เราหาจุดที่พอดี
เออ
ใช้เลนส์35 f 1.4
ขาตั้งราคาแพง
เป็นขาตั้งนะครับพอดีไหมฮะ ก็ถือว่าพอดีนะ
พอดีนะคะ
โอเค งั้นเราไปกันสภาพนี้แล้วกันนะฮะ
ได้ค่ะ
โอเค วิธีเสียบหูนะครับ ไอ้สีแดงเนี่ยอยู่หูขวา ไอ้เนี่ยอยู่หูซ้าย ลองหมุนดู ตอนนี้มิมิจะได้ยินเสียงนะครับ เสียงเพลงเนี่ยจากคาราโอเกะใน YouTube นะฮะ จากไอ้ตัวหูฟัง ซึ่งหูฟังเนี่ยเสียบเข้ากับไมค์นะครับ ให้ลองฟังก่อน เบาดัง ดังเบาได้ตรงนี้นะฮะ มี volume อย่างที่บอกว่า มันจะไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะครับก็
โอ้
สู้ๆนะครับ
ได้ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราลอง test กันเลยแล้วกันนะครับ May the force be with you นะครับ
Why would you ever kiss me?
เดี๋ยวผมจะอัด record ไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ทำเสร็จแล้ว อันนี้เรียบร้อยแล้วฮะ กับน้องสาวเจสซี่นะฮะ น้องมีมี่นะครับ คราวนี้ก็จะเป็น เจสซี่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้เจสซี่นะฮะร้องเพลง ตอนนี้ก็มีการปรับขาตั้งไมค์นิดหน่อยนะฮะ โดยการเอาไฟ
ตั้งไมค์
นะครับ เอาไฟตั้งไว้ นะก็ customize กันไปนะครับเจสซี่ก็ใช้การขยับ เอาประมาณไหน เดี๋ยวเราก็ต้องมา test กัน อันนี้ก็จะฟัง backing track นะฮะเดี๋ยว test ดูนะ ได้ยินเสียงไหม ได้ยินไหม
ได้เอาดังขึ้นได้ไหมคะ
ดังได้ บิดที่ไอ้นี่ได้เลยครับ บิดที่นี่
อ๋อ
นี่ volume ตรงนี้ เจสซี่บิดได้เลยนะอันนี้ได้ไหมโอเคไหม
ได้ค่ะ
ความดังโอเคนะ
โอเคค่ะ
อ่ะ เริ่ม test กันเลย
On a journey to the past
โอเค ตอนนี้ก็อัดเสียงกันเรียบร้อยแล้วฮะ ต่อไปก็จะเป็นการถ่าย MV ทีนี้ด้วยความที่ตัวไมค์เนี่ยนะฮะมันไม่สามารถที่จะเสียบขาได้ หมายถึงว่าผมยังหาอะไรมาเสียบแทนขาไม่ได้นะฮะ ผมก็เลยจะถ่าย MV ด้วยลักษณะว่าให้ร้องกันแบบปากเปล่า ก็จะออกมาเป็นแนวๆประมาณนั้นนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็set up gimbal เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับการถ่าย เตรียมตัว เอาเลยคุณเจส
Got you mesmerized while I die. ยังไม่จบ
เดี๋ยวผมก็จะถ่ายแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็นะครับจะถ่ายไปหลายละมุมอีกประมาณสัก2มุมนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูfinal กัน
I still remember 3rd of December, me and your sweater. You said it looked better on me than it did you. Only if you knew how much I liked you. But I watch your eyes as she walks by. What a sight for sore eyes, brighter than a blue sky. She's got you mesmerized while I die. Why would you ever kiss me? I'm not even half as pretty. You gave her your sweater. It's just polyester, but you like her better. I wish I were Heather. Watch as she stands with her arm in your hand. Put your arm round her shoulder. Now I'm getting colder, but how could I hate her? She's such an angel, but then again, kinda wish she were dead. She walks by, what a sight for sore eyes, brighter than a blue sky. She's got you mesmerized while I die. Why would you ever
Kiss me, I'm not even half as pretty. You gave her your sweater. It's just polyester, but you like her better. I wish I were Heather. Oh, I wish I were Heather. Oh, I wish I were Heather. Why would you ever kiss me? I'm not even half as pretty. You gave her your sweater. It's just polyester, but you like her better. I wish I were.
ตอนนี้ก็ถ่ายของมิมี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อไปก็ถึงคิวของเจสซี่นะฮะ ก็มีการเปลี่ยนไฟให้เป็นสีม่วงกับน้ำเงินนะครับ เพื่อให้ได้ความเป็นอนาสเตเชียนะฮะ พร้อมแล้ว โอเค มันก็ตามนั้นแหละครับ เดี๋ยวไปดู final กันนะครับ โอเคครับ
Heart, don't fail me now. Courage, don't desert me. Don't turn back now that we're here. People always say life is full of choices. No one ever mentions fear or how the world can seem so vast. On a journey to the past. Somewhere down this road, I know someone's waiting. Years of dreams just can't be wrong. Arms will open wide, I'll be safe and wanted, finally home where I belong. Well, starting now, I'm learning fast on this journey to the past.
Home, love, family. There was once a time I must have had them too. Home, love, family. I will never be complete until I find you. One step at a time, one hope, then another. Who knows where this road may go? Back to who I was, on to find my future, things my heart still needs to know. Yes, let this be a sign, let this road be mine, let it lead me to my past and bring me home at last.